โอ้ยมาถึงแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีคนกรุงเทพแต่ว่าเขาสวัสดีสาวเจ้ยเดียวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องอันนั้นกับหลานสาวตะโดยกำลังขนของหลานสาวคนใหญ่อันนั้นลูกชายสาวเจ้ยไปซอยขนของ เอ่อ เดินทางมาจากกรุงเทพลูกสาวตะโดยมาแล้ว ก็ลูกเขย ลูกหลานเรามาละก็ มีคนถามเนาะว่าตะโดยเป็นพ่อสาวเจ้ยบ่บ่แม่นเด้อค่ะ เด้อบ่แม่นพ่อสาวเจ้ยบ่แม่นพ่อบาวิด ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเฮือนโดยสวัสดิภาพ จะมาฉลองปีใหม่กับตาโดย โอ้หลานสาว ผู้ที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเพิ่นก็นึกว่าแต่ตาโดยเป็นพ่อสาวเจ้ยบ่ค่ะเป็นเพื่อนบ้านที่สาวเจ้ยเคารพนับถือ นั่นแหละค่ะพี่น้อง หลานสาวหน่อย ขนของมาอย่างหลายลูกชายสาวเจ้ยก็ไปซอยขนลง น้องนิชา น้องเชอเอม โอ้กระตาเอ้ยเสือน่ะมันหลุดแล้วไล่แล้วลูก มันนั่งเผาทาหาคนกรุงเทพโอ้ยตาละต้นลูกข่อยดิ <laughs> เห็นเห็นเชอเอมมาดีใจแกว่งหางแว่นแว่นแว่น <laughs> มาแล้ว มาแล้วน้องแจ๋วไปเอาไปเอาไอ้นี่กุญแจเปิดให้หน้าลูก เออไป แม่ค่ะ นี่แม่เห็นแต่ต้นนี่แม่ แม่เห็นแต่โอ้ มาหอดมา
มาจ่ายตังค์
เห็นผักบ้านบ้าน ผักยายสาว
แจว
เออยายสาวขายผักซีลาว ผักซีลาวแล้วก็ส้มผักเสี้ยน
ต้มผักกาด
ส้มผักกาด แต่ด้วยก็ว่าจะกินแต่ก้อยก้อยก้อยลูกมาแล้ว
มันกินก้อยบ่แซ่บดอกคันว่ากินปลาสดนำ
โอ้ โอ้เพิ่นอยากเพิ่นอยากกอดร้านสาวเพิ่นคืนหอดเพิ่นอยากกอดร้านสาว
กอดร้านช้าร้านช้าก็บ่ให้กอด
เออ
ให้ตากอดหน่อย
เออ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะลูก ให้พ่อเอารถไปเก็บก่อน
พอใจพอใจพอใจ
โอ้ แล้วโดยนี่ก็ของบำรุงเต็มเลย
ส่งละสิบบาท ปลากระจุก
เออ
ปลาที่สอง
ยกไปก่อนคนกรุงเทพเขายังมาท่านว่างพึ่งมาหอด พอดีเลยยายสาว มาขายของอันนี้ กำลังอันนี้
บ่บ่
คนกรุงเทพกำลังมา
ขายดอกมัน มันอันนี้มัน
แทมนิชาเปิดแล้ว เราจะกินน้ำแข็งกันวันนี้
อันนี้อันนี้คือกุ้งล็อบสเตอร์โอ
เออ โว้ไห้ไห้โตโตเป็นยังไง
นี่นี่กุ้งตรงสี่ตรงสี่
เฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงเออถ้าถ้าเจ้าจะได้กินแล้วกุ้งล็อบสเตอร์โอ้
โอ้นี่
ยอย่างนี้เฮ้อ
นี่ ชมหนวดไปก่อน
คือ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 คล้ายๆหาง หางปลาทูหนึ่งเนาะ อืม
บ้ เลือกได
ใส่เนาะแกะจากใส่เนาะ
้
เก่งเก่งจังใส่เนาะ
มันเปื่อยแล้ว
อุ้ยกุ้งล็อบสเตอร์
ฉีกเลยบ่
ทีนี้ต้องมีการเฝ้าแล้วเรา
ฉีกเลย น
เราจะเอาป่นกบมาอ่อยกินกุ้งล็อบสเตอร์
ี่ น้อย
ว้าว
<laughs> โอ้
ป้าดเห็นแล้ววาสนาไอ้เจย วาสนาไผเนาะ ป้าดตัวจะบาดเจียว
ต้นละสองพัน
อีพอโอ้ยหัวใจสลบตาโดย สัมพ่อกาย โอ้ใกล้ใกล้ใกล้ลูกโอ้ย
มันยังไม่ตาย
เออใช่
จริงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าเราน็อกมันมาไงใช่เราต้องห่อมันก่อน
เหรอ เอามาจากตัวแจ๋ว
เอามาตัวหนึ่ง
ตีเออพ่อสำนักกันนี่ก็พ่อก็พ่อพาพากันดูดดูดหนวดดูดหยังมันก็พ่อแล้ว
เออ
แล้วแล้วแล้วอัน หลายๆนี้น้ำแข็งอะไรกะละแม
น้ำแข็ง
กุ้ง
มีกุ้งมีหอยแครง
ไม่ไม่ปลาด้วยปลาด้วยเขาจะอันนั้นเขาจะเลี้ยงรถ
อ๋อ อ๋อมีกุ้งมีหอยแครงอ้าวทับทับไว้เหมือนเดิมก็ได้ลูก
เดี๋ยวแม่ปลาด้วยจะเลี้ยงรถก่อน
ปิดไว้ก่อนก็ได้เอ็มไปไหน เจ้าเอ็มไปไหน ไปเกลือไก่เออโอเค
เงี้ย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 
โอ้
เออโอ้
โอ้
ย
ความสุขของผู้เฒ่าเออ ได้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 หล่อร้านไปนำได้
บายบาย
บ๊ายบาย เออมาหอดเลยได้นี่เลยไปไปเกลือไก่ ครบองค์ประชุมยังบ่ครบได้นี่นี่แม่ตะโดยอบอุ่นคือหยังนี่ เออกำลังอันนี้กินบักหอยแข็งก่อนสอบๆก่อน เขาว่าออเดิร์ฟเขาว่าออเดิร์ฟเต็มเลย อืมนี่เขาว่าออเดิร์ฟก่อนกินข้าวเขาว่านี่กองจูนพูนอยู่ถือเลยปะหนุ่ย อืม
บ่มียุง
โอ้ย <laughs> ก็
มียุงบ่พอตอนกลางคืน
มียุ่งอ่ะ ก็ละแม่เปิดบักหอยกับบ่เป็นโอ้นั่นแกบักหอยกับบ่เป็นโอ้ย อ่ะเก็บตกอันนี้แบ่งมาให้บาวิดค่ะพี่น้องนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ล็อบสเตอร์เขาแกะมาให้
ขอบคุณนะบอยครับผม
นี่บาวิดว่าซ้ำนี่ขึ้นจานนะ อันสามร้อยสองร้อยสามร้อยโอ้ยคนบ่กินดอกกระสนะ
หืม เกินคำละสามร้อย
นะ
แม่นต่อคำอันนี้ก็จะตกไปประมาณสามคำ
นี่พอ นะ แต่เครื่องเขาอันนี้เนาะแต่ว่าอันนี้น่ะบ่อยเฮ็ดมาให้
เขาไม่ได้กินให้อิ่มเด้
เออลูกเคยตะโดยเขาเฮ็ดพ่อซิมซิม
เขากินให้แซ่บ
โอ้ย
แค่นั้นแหละ
ยังไง อันนี้ กินพวกหูรสชาติเนาะอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อันนี้ก็ซีโต้ กินไปตัวหนึ่งก็กินบ่เบิดดอกนี่
บ่เบิด
อ่ะเท่านี้แหละค่ะพี่น้องเก็บตกมื้อนี้ครอบครัวตาโดยเราอบอุ่นเดี๋ยวเราเจอกันสิไปกินน้ำเพิ่นอีก อ่ะปานุยอิ่มแล้วนะ อืม คำมืดมาแล้วบัดนี้
กินพอมึงกูก็อิ่ม
มาเบิง
รอมาขาย
มาเบิงเก็บตัวไอ้ไอ้แจ๋วไอ้แจ๋วกินจักรอบเลยแจ๋ว
ฮะ
ไอ้แจ๋วกินจักรอบแล้ว
กินไรเหรอ
โอ้ย
มันกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บเนี่ย
ไอ้ไอ้แจ๋วกินน้ำมาเขา
อืมกินน้ำมาเขาแล้วก็
อือ ตาโดยเฮ็ดไว้ทาส้มตำพี่สาวหน่อย กินหอยแครงมาทีหลังอืมกับข้าวเพียบเลย
อืม มาที่หลัง อืม
บ่มีท้องที่ใส่ล่ะสาวเจ้ยก็มาฝากท้องอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
นี่โอ้โทษเด้อป้า อืม ชะเอม อิ่มยังลูก
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ
แล้วหนูไปกินน้ำก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ ไปเลย ตั้งนานทำไมหนูไม่กินคะ โอ้
เชม
พี่เชพี่เชเต้นโซดิ
เชม เชมจะเต้นเหมือนพี่บีไหมอ่ะเต้นดิอืม
กับข้าวหลายหลาย จำนี่แหละเก็บตกค่ะ พี่น้องพูนเออนี่ยังยังมีอีก
ตึงตึงหืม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 
มีอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งนี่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 เห็นแล้ว
ใครเป็นคนเลือก
นี่ ส่วนหัว
หนูเป็นคนเลือกหน่อยนะ
กินกินหม่องใดบ่อยหม่องหม่อง
นี่
อืม
หัวมันมีแก้มบ่ โอ้อุ้ยมีอยู่ตัวละอุ้ยมันย้อยเลย
มันย่อยต้องย่างให้มันน้ำหอมแต่อย่าให้สุกเยอะ
เหรอ อ๋อ
ซีฟู้ดราดไปแล้วควักเลย
เหรอ
ไม่ชอบ
ช้อนควักเลย
ลองชิมมันเนื้อเนี่ยมันมันจะหวานมันจะมันกว่า
อืม เนาะตรง
มันจะมันกว่าตัวนั้น
ได้นะ
เนาะตรง
เพราะมันเป็นมันมีมันหัวด้วยไง
เขาเจอซีมเบิงแล้วที่เขาให้กินอันดิบเลยใช่ไหมที่เอาไปให้เออ
ล้างโซดา
มันเป็นมันเป็นแบบว่า
อ๋อล้างโซดาหวานเจี๊ยบเลย
เนื้อมัน
อืม นี่นะ ผู้ใดเป็นโรคหอบป้าหนุ่ยว่า
ทำไมล่ะลูก
ไอ้
กินของทะเลหลายบ่ได้
สุขภาพ
พี่ยังมีอย่างเรื่อยๆค่ะ พี่น้องอยู่เต็มกองโฟมมีทั้งปลาบึกแล้วปลาอะไรมั่งนะ
ผักลอยห้าสิบ
ปลาบู
ปลาบู
เปอร์เซ็นต์
โอ้
ปลาขาวทอดไปแล้ว
มันต้องใส่ลูกมันเป็นฝุ่นไง
ปลา ปลาคัง
อ๋อปลาคังปลาคังทอดไปแล้ว
เหลืออยู่เหลือต้มอยู่
มันมันบ่กิน
อืมเหลือต้ม
ทำไมล่ะเนี่ย
เพียบ
อืมแต่ว่ามันกิน
อีกแนวกิน
ไม่มันเครียด
อะไรก็ได้
ฝากทองไว้อยู่เฮือนตาโดยอีกหลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง
ที่บ้านมันเอาเอาขาขึ้นบนปีกแล้วมันต้องใส่ดิลูก
กบเฮาก็จงไว้
ถามว่าไปใช้บอ
เพราะว่ามื้ออื่นมีงานขึ้นบ้านใหม่
อะไรติดตาลูกอะไรติดตาลูกนี่ใกล้ๆกันตาก่อนมานี่
อ่า เฮือนมาดามเพื่อน
นี่นี่ตัวอยู่ตรงนี้ลูกมานี่ตาออกให้
สาวเจ้ยก็อาจจะบ่ได้ ลงทงลงทา มื้ออื่นพุ่นแหละอยู่หน้าหานหน้าเวทีพุ่นแหละค่ะพี่น้อง
มันไหนออกยัง
อาจจะเป็นมื้อพักผ่อน
แดงชิมไหมเนี่ย
ออกแล้ว
ฮะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋ออืมแล้วทำไงอ่ะกินยังไงอ่ะ
มันซีฟู้ดใส่ไปแล้วก็ควักควักเลย
เอาเอาชิมแจ๋วชิม
คุณเลยยังไงอ่ะ
ซีฟู้ดใส่ไปก็เหมือนถ้วย
เอาน้ำจิ้มใส่แล้วก็เอาช้อนจักสิ
อืมไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิพูดดิ
เอาช้อนจก
เอามา
อืม
กินคนเดียวเรามึงหัวเนี่ยมึงก็กินเนอะหัว
เอาคุณ
แม่อันนี้
เปิดเพลงอ่ะ
เนี่ย
มันกินไม่หมดเลย
นี
<laughs> เอามายังไม่
่ ตายกินไม่หมดอ่ะ
ยังไม่วายได้ทำให้คือเก่า
อืม
เอาแค่นี้เองเหรอ
อืม
กินทีนะกินก่อน
เอา เอา
มึงกินรสชาติ กุ้งไม่ใช่กินน้ำจิ้ม
คุณต้องคุเลนะ
เออความจริงคนเขากินเนี่ยเขากินชิ้นเดียวเขาเขากินสดเลย
คนคน
อืมอืมอืม
อ่ะ
มึงเป็นไอ้แบงค์เลสเตอร์นะมึง <laughs> ช็อก
เดี๋ยว เป็นจังไดแจ๋วถามก่อน
ขออีกทีหนึ่ง
เด้
โอ้โหมึงจะหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนอย่าฟ้าวให้พี่ซีบก่อน เอาซ้อนมา
เอานี่
เดี๋ยว
เอาซ้อนมา
เอาซ้อน
ช้อนช้อนอยู่ไหน
ขอขอซ้อนใหม่หน่อย
เนี่ยช้อนตรงช้อนตรงนั้นไม่มีเออมานี่ไง
ช้อน
เออนี่มามา
พอพอมันตายแล้วคิดย้อนหลังมันโคตรน่าสงสารเลยเนาะ
เอา เดี๋ยวแจ๋วถือจกมาให้พี่หน่อยสิ
ให้อมขี้หมาไงเหี้ย
อืม
เอาน้ำจิ้มมา
มัน
เดี๋ยวชิมเลย
เขาเขาเบิ่งคลิป
ใครเธอ
อืม
แบงค์เลสเตอร์ไง
ตายไปแล้ว
ก็อาจสิเว้าในข่าวในกระแส
มันก็ตายไปแล้ว
อ้าวสาวเจ้ยสิซีมซ้ำนี่ก่อน อ่า เห็นหน้าสาวเจ้ยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิซ่อง เอ้ยซีมกุ้งล็อบสเตอร์ <laughs> บ่ได้บ่ได้กินน้ำอีหยังน้ำเขาเด้บ่ได้กินน้ำชาบ่ได้แล้วแล้วก็บ่ได้กินน้ำมาเขา
อ๋อไปกิน บอกกินอย่างพิซซ่าบูนกัน
อย่าพิษบู
อืม
อ้าว
มาไปมาใส่แต่กูกิน
แต่ว่ากินอันนี้ไปแล้ว
อืม
โอ้ย กูกินปัญหากูนอนกูเห็นแต่อยู่
เขาคือเขาคืออย่าง
ป้าหนุ่ยก็
คนเดียว
เขาคืออย่างพิ
บ่กล้ากิน
เอากูอยู่คนเดียว
ซซ่าบูนเนาะข่อยคือบ่หัวพิซซ่าบูนไม่จะได้
กูนอนอยู่คนเดียวน่ะนุ่งอ่ะ
บ่เคย
อานนท์เด้
ถ้ากูกินนอกลูกกูมันก็ห้นไปห้นมาหายย่าม
ไปแล้ว
อืม
หนูอยู่ทงพุ่น
เนาะ
อืม
แน่ให้อานนท์นี่บ่แม่นอานนท์ตินี่
พี่บอสชิมไหม
เอ้ยไม่ใช่อนนท์
เออ อืม
นี่เหรอ
เลย
กินแล้ว
บ่กล้ากิน
มึงกินคำแรกหมดแล้ว
เออ
เออกูมากิน
กินไม่ได้หรอกผมกินแล้วมันต้องมันต้องคน
พี่วัดเอาไหมชิมไหม
แต่นั่นลูกอีสะน้อย
เฉพาะทางอ่ะ
แม่นแจ๋วขูขูดอันนั้นข้างๆมันออกน้ำนั่น
สะน้อยอะอนนท์วะนะ อีสะเจอพระอานนท์วะนะ
เออเสียดายอันเสียดายราคา
อานนท์นะ
เดี๋ยวจงหัวมันไว้ให้พี่เด้อพี่จะเอาไปหอย
เบาแหลมแหลม
เออมันคืออนนท์
เนี่ย
อืมเบาแหลมแหลม
เอ้ยเจนแจ๋วมันมันโตมันมันน่ะเป็นจังได
พี่ลินดาหักหน่วยไปแล้วข้างหนึง
อีซาอีซาเจอพระแต่อนนท์นะอนนท์นะ
ทำอะไรดีก็ ก็อะไรดีเอาทองครับ
อ้าวบ่แม่นติ
บอ
บาท
เดี๋ยวซะพ่อ
น้องมัน
อาบานลูกลูกพี่
เต้ลูกพี่ซะหน่อยติอ๋อ
พี่มัน
โอ้ย
นึกว่าแต่อันนุ่นเนาะซะพ่อเอาซีมอีกคำหนึ่งก่อน
บอก
ใครไปยืนไก่กันมัวนนมัวนี่ทีมเดียว
อืมคงสิบ่ผิดสมบูรณ์ดอกก็คล้ายๆกันรสชาติคือ กุ้งแม่น้ำมันแหละเนาะ
เงี้ย
มันกุ้งแม่น้ำ
อืม
แต่อันนี้ผมว่ามันหวานกว่ากุ้งแม่น้ำ
นี่มันใหญ่
มันต้องกินกับวาซาบิ
วาซาบิมันไม่ได้เอามา
บ่อยว่า
วาซาบิ
อืม ขึ้นดังโอ้ยแจ๋ว
เอาหลอดดูดเลย ไอ้หม่อมเนี่ยแดกมันเอาหลอดดูดเลยนะ
อะแจ๋วแจ๋วเขาว่าหมอห้ามกินคอเลของทะเลเยอะ
คอเลสเตอรอล
ไอ้หม่อม
คอเลสเตอรอลเยอะ
สูง
ไอ้หม่อมเนี่ยแดกมันเอา
สูง
แต่ก็เดี๋ยวเริ่มปีหน้า
นี่เลยหลอดดูดเลย
เริ่มปีหน้าปีหน้าก็อีกสองวัน
อ่ะ เนี่ยหม่อมเนี่ยแดกเอาหลอดดูดเลยเอา
อ่าโอเควันนี้กิน
หม่อมเนี่ยแดก
เป็นแบงค์เลสเตอร์ไป
หมอเท่านั้นแหละ
หลอดนะ
เราเล่นกันเด้อค่ะ เอ้ย
มันบอกคืน
มันบ่คืน
ก็มันหมดไปแล้วไง
มันบอกคืนอืม
ดอก ต้องอันนี้ไหมอืม
โอ้ย
พี่เจมส์
อืม
เอา
ไม่มีเนื้อเปล่าครับดู
สแลมางัดยายขึ้นหน่อย มันมีแต่ว่ามองไม่เห็น
ไม่ใช่ไอ้ตัว
ไม่เห็นหุ่ง
นี่ทั้งนั้นเลยนี่โอ้โห
เออ เออ นั่นอยู่ลึกแจ๋วเอาน้ำจิ้มใส่อีกนิด
อืม มองไม่เห็น
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเออ
เออ มันอยู่ลึก
ทำไมมันมีรสชาติเค็มๆเหรอ
ก็เค็มเลยมันของทะเล
ของทะเลแมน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 
มันจะคานอยู่ใต้ใต้ทะเลเลยพวกเนี้ยเขาต้องดำเอา
เออ
มันอยู่ทะเลน้ำลึก
มันได้กิน ง่ายๆได้นี่
หอมหน่อย อุ้ยเอาข่อยอยากให้เจ้ากินไข่ไข่มัน
กลัวสิ
อ่าอีกแล้ว
อ่า
อ้าวไปยายจะ
เออข่อยอยากให้พี่แบบมันแบบมันเออมันแบบ
อ่านะหงชิม
อ่า
แต่ว่าเราชิมมาแล้วแหละ
น้ำจิ้มมันหวานมันไม่ค่อยหวาน
เราเคยกินอ่ะอ่า
เออเออ
ไงผมว่า
มันเค็มๆเนาะ
น้ำจิ้มมันต้องเค็มเปรี้ยวอ่ะ
เออ เออเออ
บีบมะนาวใส่ไหม
มันเปรี้ยวมันหวานเด่ไปแล้วพี่
เนาะ
มันจริงมันต้องเค็มเปรี้ยว
เดี๋ยวปันเดี๋ยวปันคุณ
เออ ตัวมันๆน่ะ มันจะคือมันปูบ่มันก็จะแปลกอะ
อืม มันจะมันจะมีรสชาติเค็ม
เป็นจั่งใดตาหง
นี่มากินมากินอะไรต่อเนี่ย
แซ่บอืม
ก็เหมือนมันปูนี่แหละเอ้ยมันกุ้งนี่แหละ
อืม
ๆอืม
อืม
นี่มากิน
แต่มันจะ
ส้มผักเสี้ยนต่อ
เค็มๆหน่อย
เมื่อกี้
อ๋
แล้วเรามากินส้มผัก
ยังอยู่
อ
เสียนต่อ
ตอนแรก
กินล็อบสเตอร์เสร็จมากินส้มผักเสี้ยนต่อ
เท่ากับว่าทิ้งเนาะ
ส้มผักเสี้ยนยังบ่ทันได้แกะอืม